สวัสดีนะคะทุกคนทั้งสองช่องทางนะคะ ทาง Doctor Sarin แฟนเพจกับ Doctor Sarin Health Chanel นะจ๊ะ อ่ะโอเควันนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่องแบบ ที่มันอยู่ในกระแสเนาะเรื่องของ longevity บ้างอะไรบ้างนะคะ เรื่องของความแบบสุขภาพดีอายุยืนนะคะ แล้วก็ จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ เอาเป็นว่าแบบ จำได้ว่าตั้งแต่ที่ตอนนู้นที่หมอศรินมีคอร์ส สอนในในกลุ่ม นานหลายปีแล้วก็เคยแบบเอาเรื่องนี้มาเป็นหนึ่งอันที่แบบ หยิบมาขึ้นมาหยิบขึ้นมาสอนให้รู้จักเป็นหนึ่ง topic ใหญ่เลยนะ นะแต่ว่าแบบ ช่วงหลังมันนี่กระแสแบบว่ามันเริ่มมันเริ่มแบบว่าคนสนใจเนาะมากขึ้นกับเรื่อง longevity เนาะเอองั้นเราก็เอามาคุยกันเรื่องของ Blue Zone นะคะอ่ะวันนี้อย่างน้อยพวกเราก็จะได้รู้ว่าที่มาที่ไป นะของการที่แบบเออทำไมเขาพูดถึงเรื่องของอายุยืน การที่แบบจะใช้ชีวิตให้แบบอายุยืนอย่างมีความสุขเออมันมีมันมีที่มาที่ไปมีอ้างอิงมาจากที่ไหนอย่างเงี้ยนะคะเออเขาดูต้นแบบมาจากไหนในโลกนี้มันมีจริงหรือเปล่านะเออวันนี้เรามาเรามารู้จักเรื่องของ Blue Zone กันนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะคุณสิริวัฒน์สวัสดีจ้า อ่ะวันนี้ไม่มีกระดานนะนักเรียนคะวันนี้ไม่มีกระดานเมาส์มอยไปเรื่อยนะจ๊ะ เมาส์มอยไปเรื่อยๆเพราะว่า กระดานตุยค่ะวันนี้นะคะ <laughs> มองหน้ามองหน้าสวยๆของคุณหมอศรินไปนะคะ <laughs> อ่ะนะสำหรับในเรื่องของ Blue Zone อ่ะ Blue Zone เนี่ยอ่ะมันมีที่มาที่ไปแบบนี้ก่อน อ่ะนะเล่าที่มาที่ไปให้ฟัง คือแนวคิด Blue Zone เนี่ยมันเป็นการศึกษาของเอ่อเขาชื่อว่าเริ่มต้นเลยนะเอ่อคุณแดนบัตเนอร์เนี่ยร่วมกับในกลุ่มของนักประชากรศาสตร์ นักมนุษยวิทยาอะไรคือเขาอะศึกษา พวกระบาดวิทยาพวกนี้เพื่อที่จะหา ปัจจัยร่วมว่าในโลกใบนี้นะเออมันมีพื้นที่ไหนบ้างอ่ะมันมีพื้นที่ไหนบ้างที่ผู้คนอ่ะจะมีอายุยืนคำว่าอายุยืนในที่นี้ก็คือเกินหนึ่งร้อยปีอ่ะก็คือแบบผู้เฒ่าผู้แก่อะไรเงี้ยนะแต่แข็งแรงเออแล้วก็ไม่เอ่อไม่มีโรคประจำตัวหรือว่ามีโรคประจำตัวที่แบบน้อยมากไม่ค่อยแบบส่งผลกระทบเอ่อหมายถึงว่าโรคเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอ่ออายุเกินร้อยปีขึ้นไปเอาง่ายๆก็คือพวกเรานึกภาพเหมือนแบบว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ที่แบบแข็งแรงออกไปทำสวนทำไร่ได้อยู่เลยอะไรแบบนั้นนะคะอายุร้อยกว่าปีแบบนั้นนะก็คือเขาก็หาว่าในโลกใบนี้มันมีพื้นที่แบบนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วเขาก็พบว่า เฮ้ยมันมีพื้นที่ต้นแบบนะมันมีนะจ๊ะมันมีเออมันมีพื้นที่ต้นแบบนะเขาก็เรียกพื้นที่ตรงนี้ว่า Blue Zone นะคะบนโลกใบนี้มันมีอยู่ที่เขาเจอมันมีอยู่ห้าพื้นที่ด้วยกันอ่าถ้าถ้าในเอเชียบ้านเราเนี่ยนะเราก็จะรู้จักเมืองโอกินาวาที่ญี่ปุ่น นะโอกินาวาที่ญี่ปุ่นนอกนั้นนะมันก็จะกระจายอยู่ในประเทศอิตาลีในคอสตาริกาในกรีซแล้วก็อยู่ที่แคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกานะคะเอ่อมันกระจายไปแต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าเป็นในบ้านเราพูดถึงโอกินาวาเออพวกเราก็จะคุ้นๆหลายคนก็เคยไปเที่ยวมาแล้วอะไรเงี้ยเนาะทีนี้ เอ่อเขาพบว่า เอ่อพันธุกรรมอ่ะถึงแม้ว่ามันจะมีผล ต่อในเรื่องของอายุยืนนะแต่ว่าปัจจัยสิ่งแวดล้อมกับเรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยนะการใช้ชีวิตวิถีชีวิตอย่างเงี้ยกินอะไรทำอะไรเอออย่างเงี้ยนะคะ เอ่อพวกเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่มีส่วนสำคัญในการที่จะกำหนดว่า เอ่อในการที่จะกำหนดความมีอายุยืนเนี่ยได้มากกว่า นะเอ่อก็เขาให้คะแนนถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะในเรื่องของว่า ปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของพันธุกรรมอย่างเดียวอะไรเงี้ยเนาะก็เหมือนวันนั้นที่เราคุยไงว่าแบบถึงแม้ว่าเราจะเกิดมาคือยีนเนี่ยเอ่ออากงอาม่าให้มาแบบนี้เอ่อออกจากท้องพ่อท้องแม่มียีนแบบนี้มาแต่ว่าเราอะเลือกได้ไงว่าเราจะเปิดปิดสวิตช์ยีนหรือเปล่าเนี่ยแบบนั้นนะคะมันก็ลักษณะแบบเป็นประมาณแบบนั้นนะแต่ว่า ในในมุมมองของในเรื่อง longevity กับ blue zone เนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ได้แบบพูดละเอียดแบบลึกหรือว่าโฟกัสไปในด้านของพวก epigenetic เขาจะไม่ได้แบบนั้นนะเขาก็จะพูดถึงว่าสิ่งแวดล้อมไลฟ์สไตล์แบบนั้นเลยนะแต่จริงๆในความหมายมันก็คือไปในทางเดียวกันนะเนาะทีนี้เขาก็พบว่า ในกลุ่มคนที่อยู่ใน Blue Zone ก็คือใน area ที่มีอายุโดยเฉลี่ยเกินหนึ่งร้อยปีแล้วแข็งแรงอยู่นะพวกเราไม่ใช่แบบร้อยปีพะงาพะงาแบบนั้นไม่ใช่นะเออร้อยปีที่แบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเขาแบบ เออเขามี เขามีอะไรบ้างเออมีปัจจัยอะไรบ้างนะมีความที่มันแบบมีความโดดเด่นมีความสัมพันธ์กันคือมันเป็นคุณลักษณะร่วมกันของคนที่อยู่ใน Blue Zone แล้วก็ทำให้เขาแบบอายุยืนนะเขาก็เจอว่ามันมีอยู่ทั้งหมดเก้าปัจจัยด้วยกันจ้ะเออมีอยู่ทั้งหมดเก้าปัจจัยด้วยกันนะอันนี้เดี๋ยวหมอขออ้างอิง เอ่อเอ่อมาจากในเรื่องของ Lifestyle Medicine แล้วกันเนาะก็คือเขาเอา เขาเอาเอ่อแนวคิดเนี้ยมาพูดถึงเรื่อง Blue Zone Project นะก็คือเอามา apply ใช้อีกทีนะเอามา apply ใช้ว่าคืออย่างบางทีเราเอ่อเราไปรู้จักนะว่าอ้าวมันมี Blue Zone แบบนี้อ่ะแล้วอย่างไรเรื่องอะไรฉันไม่ได้อยู่โอกินาวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออฉันอยู่ไทยแลนด์นะเออแล้วฉันจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือมันก็จะมีคำว่า Blue Zone Project ก็คือมันเป็นการ adapt apply เอามาใช้นะว่าในเก้าเรื่องเนี่ยนะเขาเอ่อเอามา apply ใช้ยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอก็หมอก็จะโฟกัสคุยให้ทุกคนเนี่ยได้ได้มารู้จักเก้าปัจจัยที่เขา apply มาแล้วอ่ะอันนี้ดีกว่าเพราะว่าเราเอาไปใช้ได้เลยไงคือเราก็เอ่อรู้ที่มาก็พอแต่ไม่ต้องไปหมายถึงว่าก็ไม่ต้องไปรู้แบบหลักการมากคือถ้าหมายถึงว่าถ้าเราเข้าใจหลักการแต่มัน apply ใช้แล้วชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้นก็มันก็มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เออนะมันก็ไม่ค่อยเอาเอาอะไรที่แบบว่าเราใช้ได้นะแบบนั้นนะจ๊ะวรมนสวัสดีค่ะเอ่อคุณศิวัฒน์บอกว่าอะไรนะแปดสิบขึ้นไปถือว่าพร้อมพร้อมตุย <laughs> อย่าพึ่งใจเย็นนะซักเสื้อด้วย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซัก <laughs> สองสามวันสักทีนะสวัสดีหนูแดงด้วยนะจ๊ะเขาคือ hyperbaric มาสวยขึ้นเลยค่ะ <laughs> หนึ่งในหนึ่งในตัวช่วย longevity นะคะเออ hyperbaric chamber <laughs> เออเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังนะ <laughs> มาเรามาดูปัจจัยแรกอ่ะปัจจัยแรกคุณลักษณะอันแรกของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ใน Blue Zone อ่ะเขาแบบใช้ชีวิตแบบไหนเขาถึงอายุยืนและแข็งแรงนะอย่างแรกก็คืออันแรกเลยก็คือว่าเขามีการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันที่แบบไม่ใช่การแบบคือใช้ชีวิตแบบ active อะใช้ชีวิต active เช่นยกตัวอย่างอะเดินอะคนใน Blue Zone เนี่ยส่วนใหญ่จะเดินเดินเยอะเดินเยอะนะทำนาทำสวนหรือทำงานบ้านคือไม่อยู่นิ่งกับที่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบ active อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าไม่ใช่การเข้ายิมเพื่อที่จะแบบออกกำลังกายหนักๆอยู่ตลอดไม่ใช่แบบนั้นนะคนละเรื่องเลยอันนี้มันจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์อ่ะคือคนส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้เขาใช้ชีวิตกันแบบนี้เลยเออนะเขาก็จะเดินกันนะคะเขาก็จะแบบเดินการปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือใช้ร่างกายในการที่จะดำเนินชีวิตในในแต่ละวันเป็นประจำวันของเขาอันนี้คืออันนี้คืออันแรกนะคะอันนี้คืออันแรกก็คือมี physical activity ที่ active นะอันนี้อันแรกเพราะฉะนั้นของพวกเรานะก็เดินขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยเนาะยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะเดินไปทำงานไม่ไหวนะคะบ้านแบบที่ทำงานไกลไปอีกครึ่งครึ่งกิโลเออเออสะสะอะไรนะสามสิบโลเพราะฉะนั้นเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไปถึงที่ทำงานแล้วก็เดินขึ้นลงบันไดเอาแทนการใช้ลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ adapt apply ใช้เอาขยับร่างกายให้ได้มากที่สุดอะพวกเราแบบนั้นนะ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองอ่ะข้อที่สองก็คืออันนี้สำคัญเลยนะ มันเป็นในเรื่องของการที่ใช้ชีวิตตาม ใช้ชีวิตอย่างแบบมีเป้าหมายมีความหมายในชีวิตอ่ะเขาเขาใช้คำว่ามี sense of purpose นะก็คือรู้ว่า ตื่นมา มีเหตุผลในการที่จะตื่นมาว่าวันนี้เราเราอยากตื่นมาทำอะไร นะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นคนโอกินาวาเขาจะเรียกอันนี้ว่าอิคิไกพวกเราเคยเห็นมันจะมีแบบหนังสือที่เขาพูดถึงคนญี่ปุ่นใช้ตามหลักการในการดำเนินชีวิตของเขาอะนะเรียกอิคิไกว่าตื่นมาเนี่ยทำชีวิตให้มีความหมายในทุกๆวันคือมันเป็น purpose of life นะอย่างหลายๆคนก็จะตื่นมาเพื่อที่อยากจะดูแลสวนดอกไม้แบบนั้นนะคะตื่นมาดูแล ลูกหลาน ทำกับข้าวให้ลูกหลานกินดูการเจริญเติบโต ของครอบครัวแบบนั้นอันนี้ก็คือก็คือมันเป็น purpose of life อยากตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปรวมกลุ่มแม่บ้าน ทำประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคมแบบนั้นนะคะมันก็คือจะทำให้ เราแบบมีพลัง มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะทำอะไรมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องยิ่งใหญ่อะนะไม่หมายถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องช่วยชาติหรืออะไรไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็น purpose of life หมายถึงของแต่ละคนเองเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะหลายๆคนเขาก็จะมี purpose of life ในเรื่องของ ตัวเองก็ได้ นะเรื่องของครอบครัวก็ได้เรื่องของชุมชนก็ได้หรือหลายๆคนก็จะทำเพื่อประเทศชาติอะไรเงี้ยก็จะเป็นอันที่ใหญ่แต่ว่า แต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันแต่เขาก็จะมีนะคะเขาก็จะมีซึ่ง อย่าง การที่เมื่อกี้พูดถึงอย่างเช่นการแบบทำสวนทำทำไร่ทำนาปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ใช่แค่การใช้แรงงานในการที่จะทำให้แบบ ปลูกข้าวขายอะไรอย่างเงี้ยได้ตังค์ไม่ใช่แบบนั้นแต่เขาจะให้ความหมายในลักษณะของยกตัวอย่างเช่นว่าเออฉันกำลังเป็น อู่ข้าวอู่น้ำให้กับคนในชุมชนนะคนในชุมชนก็คือเกิดการพึ่งพาซึ่งกันและกันเออฉันให้สุขภาพที่ดีกับคนในชุมชนให้สุขภาพที่ดีกับครอบครัวโดยการทำอาหารที่มีประโยชน์ให้กับครอบครัวได้ทานกันแบบนั้นนะคะอันนี้ก็คือเป็น purpose of life เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเออแม่บงแม่บ้านได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นคนอายุแบบแปด เก้า สิบหรือร้อยปีเขาก็สามารถทำสิ่งนั้นได้แบบนั้น นะ นี่คือข้อที่สองนะมี purpose of life เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่าใครที่แบบเออ purpose of life ของเราคืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเออเราอาจจะแบบลองซ้อมคิดไปก่อนนะหรือหลายคนในนี้อาจจะมีแล้วนะ อันที่สามอ่ะก็คืออาหารการกินของเขาส่วนใหญ่จะเป็น plant based นะ plant based diet ก็คือมักจะทานในกลุ่มของอาหารที่เป็นพืชธัญพืชถั่วผักแบบนั้น ทานเนื้อสัตว์น้อยมากนะคะ ไม่ใช่ไม่ทานนะ ก็มีบ้างแต่น้อยไม่ไม่ไม่ได้เป็นอาหารหลักนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็เชื่อมโยงว่าคนที่กินในกลุ่มของพวก plant based food เนี่ยก็แบบจะเชื่อมโยงกับความมีอายุยืนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างอาหารพื้นเมืองอย่างเงี้ยก็จะใช้ถั่วเป็นแหล่งโปรตีนหลักเออเขาก็จะไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์กันนะคะเออนะอันนี้ก็คือในแถบของ Blue Zone นะเป็นแบบนั้นนะคะ พวกเราถ้าแบบเอามาประยุกต์ใช้ก็เอาให้พอเหมาะพอสมเนาะเออหรือว่าใครสามารถทำได้แบบตามได้เลยอะไรอย่างนั้นนะก็น่าจะดีนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบ มันก็จะเป็นเมืองที่เขาไปทำการศึกษาค้นคว้ามาแล้วว่าคนในชุมชน ส่วนใหญ่มักจะอายุยืนที่แบบสุขภาพดี เออถ้าเกิดว่าเราแบบใช้ชีวิตแบบนั้น เออเราก็น่าจะมีอายุยืนแบบนั้นด้วยแบบนี้นะ ต่อมานี่ก็สามแล้วนะ ข้อที่สี่นะ ก็คือ กินพอประมาณ กินก็คือเมื่อกี้กิน plant-based ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้เวลากินเนี่ยอิ่มแค่ไหน อิ่มพอประมาณ เอาสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เอาสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าไม่ได้กินอิ่มจนแน่นจนแบบโอ้โหยัดแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะกระเพาะที่หนึ่งเต็มกระเพาะของหวานต่ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คืออ่อนๆอะไรกันแบบไม่ใช่นะคะ ก็คือเขาก็จะทานประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของที่ควรที่จะรู้สึกอิ่มอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบว่ากินแล้วพอเริ่มเริ่มรู้สึกว่าแบบอ่ะประมาณหนึ่งแล้วก็หยุดนะคะ จะไม่ได้กินให้อิ่มนะ จะกินแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดฮาราฮาชิบุในวัฒนธรรมของโอกินาวาเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือทางวัฒนธรรมเอเชียนะคะ กิน plant-based กินพอประมาณไม่แน่นท้องเกินไป นี่กี่ข้อละสี่แล้วเนาะ มาดูข้อที่ห้า เขามีทั้งหมดเก้าข้อนะ กินเก้าข้อนะเออโปรตีนก็ต้องกินให้ถึงอ่าหรือกินโปรตีนจากพืชอ่านะคะนี่คุณคุณหมอชาญสิรินะแบบว่าช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ <laughs> เออวันนี้ก็ช่วยกันไลฟ์นะคะ <laughs> เน้นโปรตีนพืชนะ ต่อมา อีกอันนึงก็คือในเรื่องของเอ่อด้านการใช้ชีวิตนะ ก็คือมี ความผ่อนคลายนะ ใช้ชีวิตแบบไม่เครียดนะ ใช้ชีวิตแบบไม่เครียด สบายๆ ไม่เร่งรีบ ก็คือใช้คำว่า relax เลยอะ relax นะคะ ผ่อนคลายสบายๆ ไม่เครียด นะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้อยู่ในวัฏจักรของการที่จะแบบรีบรีบเร่งแข่งขันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่แบบยังอยู่ในสังคมเมืองเรื่องนี้อาจจะต้องใช้ การจัดการตัวเองนิดนึงเนาะเออหรือไม่ก็คือต้องสร้างสิ่งแวดล้อม หรืออาจจะต้อง ใช้เวลาในการที่จะจัดการเพื่อที่จะทำให้ตัวเองชินกับภาวะ relax <laughs> นะเออแบบนั้นนะเพราะ relax นะ เพราะว่าเออเรามักจะอยู่ในสังคมที่แบบเร่งรีบไงเนาะพอเร่งรีบปุ๊บมันทำไมมันก็เครียด พอมันเครียดปุ๊บเนี่ยก็เนี่ยมันก็เลยเป็นข้อต่อเนื่องเลยมาถึงข้อที่หกนะข้อที่หกก็คือก็ต้องแบบหาทางในเรื่องของ เอ่อคลายเครียด นะหาทางในเรื่องของคลายเครียดนะคะก็คือแบบปลดปล่อยในเรื่องของความเครียดเขาเรียก shift เอ่อ down shift หรือว่า stress relief นะ ก็คือมีกิจวัตรประจำวันของการลดความเครียดเช่น สวดมนต์ นะงีบกลางวันช่วงเวลาพักแบบนี้ก็ได้เป็นนวดแบบนี้ก็ได้นะเออก็คือให้เป็นช่วงเวลาของการที่เราแบบมีการ คลายเครียดนะ นะแล้วก็ ร่างกายเราก็จะลดการอักเสบเรื้อรังซึ่งพวกนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับอายุที่มันมากขึ้น นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเออเอายังไงล่ะของพวกเราทำยังไงดีก็คือถ้าสมมติว่าเราอยู่ในในกลุ่มของแบบสังคมเมือง การที่เรา มี ความเครียดเช่นอะไรที่ก่อให้เกิดความเครียดบุหรี่ นะความอ้วน นะ รวมถึง อะไรที่มัน toxic ต่างๆพวกการเสพข่าวต่างๆพวกนี้มันก็เป็น stress ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะ release stress นะก็อาจจะต้องลดการเสพข่าวลงลดความอ้วนนะเออแล้วก็เลิกเหล้าเลิกบุหรี่แบบนี้อันนี้ก็คือเอามา adapt apply ใช้นะเออกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราก็คือในคนที่อยู่ใน Blue Zone เนี่ยเขาอาจจะมีสภาพสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ของเรามันไม่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติขนาดนั้นแต่ก็อย่าไปเอาความเครียดมายัดเยียดให้กับร่างกายมากเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เอามาใช้ก็คือตัดพวก stress พวกนี้ออกไป นะ เออทีนี้อะไรอีกอะไรอีกนะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดห่างไกลผู้คนน่าก็น่าจะอายุยืนนะคะ ขอไปข้อสิบ อ๋ออาจจะแบบย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเลยอย่างนี้ เออก็ได้เหมือนกันนะนะว่าบางทีเนี่ยในเรื่องของการ relax เนี่ยเนาะใช้ชีวิตแบบให้มันสบายๆเนี่ย เออมันต้องจัดเตรียมจริงๆพวกเราบางทีมันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมซะเยอะด้วยนะตัวเราก็ด้วยสิ่งแวดล้อมก็ด้วยมันมีผลด้วยกันทั้งหมดแบบนั้นนะคะ อีกอันนึงมาดูข้อเจ็ดอ่าดูข้อเจ็ดแล้วนะ ก็คือเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวมาเป็นอันดับแรก นี่ ให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวการอยู่ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุ นะมาเป็นอันดับแรกเลยคือหลายชุมชนใน Blue Zone เนี่ยเขาก็จะใส่ใจเรื่องครอบครัวแบบลักษณะของว่าเป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะสาม generation อยู่ด้วยกันในบ้านเดียวก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายอ่าแล้วก็มีหลาน เออมีลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ในบ้านเดียวกันก็คือเป็นสาม generation นะ เออของที่บ้านหมอก็เป็นแบบนี้นะเออพอเรามาดู checklist ของเราซิอะไรอย่างเงี้ยนะที่บ้านหมอก็จะมีอาม่าอากงตัวหมอเมื่อก่อนมีไอ้คุงเออแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าพอลูกชายไปเรียน ออกไปเรียนปุ๊บอ่ะอาม่าอากงออกไปเที่ยวจ้าเหลือแต่ฉันอยู่บ้านตอนนี้ไม่ Blue Zone นะคะ <laughs> กลายเป็นฉันอยู่บ้านคนเดียวเอาอยู่กับป๊อปคอร์นนะคะอยู่กับแมวนะคะเออกลายเป็นว่าป๊อปคอร์นช่วย release stress นะคะ <laughs> เป็น family เป็น family member ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะเออแบบนั้นอืม <laughs> แค่นี้ เออคุณหมอชาญสิรินี่มาบอกว่าต้องนอนให้ดีนะถึงแม้ว่าเธอจะไม่มี power of nine นะคะเออเก้าข้อนี้เขาเรียก power of nine นะคะ นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องแบบดูแลเรื่องการนอนด้วยนี่เสริมไม่เป็น power of ten นะคะอันนี้ของคุณหมอชันสิรินะคะคุณน้าพันธชาสวัสดีค่ะมาช้าดีกว่าไม่มา <laughs> คุณน้าพันธชาอย่าลืมไปตรวจด้วยนะคะ เอออย่าลืมไปตรวจด้วยนะคะทำนัดพบแพทย์ด้วยนะคะ ตรวจ sleep test ด้วยนะ เอาต่อมานะคะ เมื่อกี้พูดถึงข้อเจ็ดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ครอบครัวนี่สำคัญมากเลยนะครอบครัวสำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้น หลายบ้านถึงแม้ว่าคือมันมันไม่ใช่จำเป็นว่าเราต้องไปแบบลากเอาปู่ย่าตายายต่างจังหวัดมาอยู่กับเราไม่ใช่แบบนั้น <laughs> แต่หมายความว่าการที่เขาให้คุณค่า กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้วิถีชีวิตของเขามันอยู่ร่วมกัน นะสาม generation นะคะแต่ถ้าบ้านไหนก็พ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะเออเป็นแบบ ครอบครัวเล็กๆของเราอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาที่มีคุณภาพนะอยู่ด้วยกันนะคะก็คือ put family first นั่นแหละนะจ๊ะเออ <laughs> ให้กงไปเรียนอากงไปถอนฟันถอนเสร็จแล้วนะกินข้าวต้มเรียบร้อยนะคะเออ วันนี้อากงเอานี้อากงไปถอนฟันนะคะเห็นไหมเออ คุณหมอไม้จะรู้ทุกเรื่องนะคะในครอบครัวของหมอศรินมันอยู่บ้านเดียวกันอันนี้ก็คือ put family first เหมือนกัน <laughs> เกี่ยวไหม เอ่อ family คนอื่นครอบครัวชาวบ้านนะคะ <laughs> ข้อแปดมาข้อแปดนะข้อแปดก็คือว่า เอ่อเขาเรียกว่า อยู่อยู่กับความมีเครือข่ายนะมีเครือข่ายเพื่อนกลุ่มที่ส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพด้วยกันนะคะเอ่อ เวลาที่เรามีเพื่อนมี network ที่เป็น network ที่แบบ positive อะส่งเสริมซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพการใช้ชีวิตชวนกันออกกำลังกายชวนกันกินอาหารดีๆชวนกันทำกิจกรรมที่ดีไม่ toxic เนาะเออเออแบบนี้นะคะการที่มีกลุ่มเพื่อนที่ส่งเสริมกันแบบนี้นะหรือแบบ ดูแลสุขภาพร่วมกันไม่ไม่ชวนกันกินเหล้าสูบบุหรี่ ชวนกันแบบไป คาราโอเกะชวนกันไปเที่ยวแบบนี้นะเออเดี๋ยวชวนกันไปเที่ยวทิเบตแบบนี้นะคะเออมันก็จะทำให้เออเป็นการส่งเสริม network ที่ดีนะก็จะทำให้เรามีอายุยืนยาวนะเพราะฉะนั้น กลุ่มเพื่อนนะที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือว่าเพื่อนในชุมชนนะคะคนที่เราพูดคุยด้วยบ่อยๆอันนี้สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าถ้าเราแบบอยากมีอายุยืนที่แข็งแรงนะอะไรที่ toxic ต้องตัดออกไปก่อนนะแล้วก็มีมีกลุ่มเพื่อนที่เขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรเออแบบนั้นนะมีชุมชนที่ส่งเสริมกันนะคะกับแบบ เอ่อ กับกับในเรื่องของที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพในเรื่องของเอ่ออาชีพการงานก็ได้นะคะหรือในเรื่องของ purpose of life ก็ได้นะคะเอ่อแบบนั้นนะคะมันก็จะทำให้เรามีความสุขนะมันก็จะสอดคล้องกันไปหมดเลยนะคะ อ่ะสุดท้ายสุดท้ายก็คือเขาเอ่อพูดถึงในเรื่องของการที่เราอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง นะคะใช้ชีวิตแบบเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองเช่นยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น เอ่อเข้าร่วมชุมชนศาสนาหรือกลุ่มที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย นี่คือที่ของเราแบบนั้นนะคะนี่คือที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาเป็นประจำไปวัดเป็นประจำไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์คืออะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราอาจจะเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณก็ได้หรือใครใครที่แบบ คือแบบหนูยังแบบไม่ได้แก่ขนาดต้องเข้าวัดเลยค่ะหมอเอออย่างเงี้ยนะแต่เธอก็อาจจะแบบ apply เข้าไปในลักษณะของว่า เป็น ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร เออที่ยิ่งใหญ่เช่นทำงานในบริษัทแบบนี้เออเราก็เป็นหนึ่งในหนึ่งใน หน่วยงานขององค์กรที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนใช่ไหมเออหลายๆบริษัทเขาก็แบบอ่ะอย่างถ้าเป็นบริษัทเกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสารมือถืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้คนแบบเกิด connection กันในโรงพยาบาลก็ทำให้คนมีสุขภาพดีแบบนั้นเออเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเออเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องของการลงมือทำแต่มันจะอยู่ที่วิธีคิดของเราด้วยนะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เรามีทั้งเก้าข้อนะถ้าเรามีทั้งเก้าข้อเนี่ยเขาเรียกเนี่ย power of nine นะวันนี้หมอไม้เติมให้อีกข้อเรื่องการนอนเป็น power of ten ไปแล้วนะคะมันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นอันนี้ก็คือเป็นคุณลักษณะร่วมกันของคนที่อยู่ใน Blue Zone นะก็ทำให้มีสุขภาพดีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็อายุยืนเกินหนึ่งร้อยปีนะนะอ่ะในที่นี้มีมีใครได้กี่ข้อแล้วบ้างที่พูดมาทั้งเก้าข้ออ่ะอ่ะทวนนะอ่ะมีตั้งแต่ในเรื่องของ การใช้ชีวิตแบบ active นะใกล้ชิดธรรมชาติแบบ active อ่ะนะมีเรื่องของ purpose of life มีจุดประสงค์มุ่งหมายว่าตื่นมาทำอะไรอ่ะกิน plant based นะ plant based diet เป็นหลักกินอิ่มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบผ่อนคลาย relax นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเครียดก็จะมีวิธีการลดความเครียดต่างๆนะคะ พูด family first ให้ความสำคัญกับครอบครัวก่อนนะไม่ใช่ทะเลาะกับลูกทุกวันทะเลาะกับผัวตีกับผัวทุกวันอันนี้ก็ไม่นับนะคะอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ ข้อแปดก็มีกลุ่มมีสังคมมี network ที่ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วก็ข้อที่เก้าก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ soul ก็ได้นะจิตวิญญาณศาสนาก็ได้หรือนี่แบบในองค์กรทีมงานอะไรอย่างนี้ก็ได้เก้าข้ออะไรมีกี่ข้อไหนดูซิมีกี่ข้อ ทานข้าวผัดปูทุกวันถือว่าเป็นอาหาร Blue Zone ได้ไหม <laughs> ได้ไหมล่ะเธอ plant-based ไหมล่ะ <laughs> ข้าวก็ plant-based นะเออนะ <laughs> ส่วนใหญ่เขาเขาจะพูดถึงอันนี้ด้วยคือในรายละเอียดของมันมันจะเป็นลักษณะของว่า plant-based organic เอ่อออร์แกนิกแล้วก็ไม่ปรุงแต่งมากแบบนั้นนะคะ อ่า Blue Zone ของป๊อปคอร์นเป็นแมวอายุร้อยปี <laughs> น่ากลัวมากเป็นแมวที่อายุยืนกว่าเจ้าของนะแมวอายุเกินร้อยปี <laughs> เดี๋ยวนี้คนแก่เข้าวัดน้อยแล้วนะสำหรับผมกับ เข้าวัดกับเครียดอ้าวจริงเหรอ <laughs> ทำไมล่ะ โอ้เดี๋ยวนี้อ๋อยุคยุคปัจจุบันณนาวใช่ไหมเออณนาวเข้าวัดบางคนอาจจะเครียดนะคะก็ไปทำกิจกรรมอื่นแทนเออมันมีหลายมันมีหลายองค์กรนะมีหลายองค์กรให้เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งร่วมสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ นะคะอุ้ยมีเพื่อนตอบมาเจ็ดข้อสี่ข้อโอ้ยน่ารักมากเลย นะคะ เออเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็คือพอเรามีเก้าข้อมันก็จะมีแบบจุดที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราก็เติมได้อีกนะเออถ้าเกิดว่าเราแบบคือทุกวันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ขาดหายไปหรอกแต่พอเราเห็นว่าอ๋อ benchmark ทั้งห้ากลุ่ม Blue Zone ทั้งห้าโซนเนี่ยมันอยู่แบบเก้าข้อแบบนี้เออถ้าเรามีแบบ ไม่ว่าจะหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อใดๆก็มันมี gap ของมันอยู่ที่ทำให้เราอ่ะ พัฒนาหรือว่าส่งเสริมชีวิตตัวเราครอบครัวเราสิ่งแวดล้อมของเราเออให้มันไปถึงทั้งเก้าข้อได้เนาะมันก็จะทำให้เออนี่ก็เป็นจุดหนึ่งของการสร้างการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะ เออใช่ไหม เรากับครอบครัวเรานะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะพวกเราก็จะได้รู้จักในเรื่องของ Blue Zone นะคะเอ่อเอ่อเราก็เอามา apply ใช้เป็น Blue Zone Project ของตัวเองเนาะว่าแบบเออหลังจากนี้ไปทำงานฉันก็จะเดินมากขึ้นปั่นจักรยานไป เออนะให้มันขยับร่างกายมากขึ้นกินอาหารก็จะมีสติกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พออะไรอย่างเงี้ยเนาะ plant-based เป็นหลักไม่ปรุงแต่งมากนะทำอารมณ์จิตใจให้ผ่องใสเหล้าบุหรี่ก็เลิกลดความอ้วนนะเออแล้วก็แบบเออไป อะไรล่ะสวดมนต์บ้าง meditation บ้างแบบนั้นนะคะเออมีมีแบบเออเข้าร่วมชุมชนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วก็พอเราก็จะพอเห็นภาพที่มันแบบจับต้องได้นะว่าอ๋อการที่เราจะมีคุณภาพชีวิตที่แบบมันส่งเสริมทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็ longevity ของเราเออหน้าตามันจะประมาณแบบนี้แหละอย่างเงี้ยนะอ่ะโอเคนะคะ คิดว่าเก้าข้อทำได้เราให้แก่อีกนิดนึงต้องทำแล้วทำตอนนี้ค่ะเดี๋ยวแก่เดี๋ยวไม่มีแรงนะคะ <laughs> เออบังคับเนี่ยเออเนาะ <laughs> โอเคนะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากนะคะอ่ะ ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเออฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณคุณหมอชันสิริด้วยนะคะวันนี้นะจ๊ะเออเข้ามาร่วมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพวกเรานะคะ เก้าข้อแบบบางๆบางๆบางๆนะคะจ้าคุณพัฒชา ขอแบบว่าเข้มๆนะจ๊ะ <laughs> แพทย์ตามนะนภัทชาเอ่อเอ่อไปพบแพทย์ด้วยนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะกับหมอศรินวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ